สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลครับ วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลของหลวงพ่อเที่ยงนะฮะ วัดพระพุทธบาทเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญ ย้อนยุครุ่นรุ่นสองนะฮะ สร้าง ที่วัดโคกกลอยนะฮะจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอปะคำนะในงานพิธีนะฮะ งานผูกพัทธสีมา วัดโคกกลอย อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะ ถอดเหรียญมาจากเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อเที่ยงนะ อันนี้ อุดถังอัดโถแล้วก็ยันตัวนี้เป็นณเสือโคร่งนะฮะณเสือโคร่งก็เสกด้วย โอมพยโคพยคาสุญญาลิปติพิมผำนะ เหรียญรุ่นอ่าเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญ ถอดแบบมาจากเหรียญรุ่นแรกนะฮะพิมพ์บล็อกเดียวกันเลย ข้างหน้านี้เหมือนกัน เดี้ยเลย อขอบตัดเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่เหรียญจะบางๆนะฮะ แต่ความคมชัดดูข้างหลังเนี่ยฮะ งานผูกพัทธสีมาวัดโคกกลอย อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ เขาบอกว่าเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่นิยมเล่นในจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะถึงแม้ว่า จะเป็นเหรียญรุ่นสองนะฮะ เหรียญย้อนยุครุ่นสอง เหรียญรุ่นแรก ครั้งแรกนะฮะก็สร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะฮะ อันนี้ก็มางานผูกพัทธสีมาวัดโคกลอยก็เลยสร้าง เหรียญย้อนยุคขึ้นมานะฮะปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะฮะ ในเดือนมีนาคมนะวันที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หลวงพ่อเที่ยงเป็นเกจิอาจารย์ดังนะในจังหวัดบุรีรัมย์อีกท่านหนึ่งนะฮะ ท่านดังเรื่องเสือมากนะฮะโดยเฉพาะตะกรุดหนังเสือนะฮะ แล้วก็ ตะกรุดต่างๆนะฮะท่านก็สร้างเหรียญไว้เยอะเหมือนกันนะฮะแต่ว่าดังมากที่สุดก็คือตะกรุด เสือหนังเสือนะฮะ ก็ขึ้นชื่อเรื่องเสือนี่เก่งมากนะฮะ วิชาคมท่านเรียนมาจาก อาจารย์หลายท่านนะฮะแต่เก่งมาก หลวงพ่อเที่ยงก็ เหรียญรุ่นหลังๆก็ มีความนิยมมากมายนะโดยเฉพาะตะกรุด เขาเรียกเทพเจ้าแห่ง เขาเที่ยงนะฮะจังหวัดบุรีรัมย์ ก็ให้ดู เผื่อใครเจอแล้วก็ จะไม่รู้จัก เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นสองนะสร้างเมื่อปีสองร้อยสามสิบเก้านะฮะให้ดู นี่นะ ให้ดู นี่จะชัดนะ ปีสองร้อยสามสิบเก้าเป็นเหรียญรุ่นสอง งานผูกพัทธสีมาวัดโคกกลอยอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ก็เป็นเหรียญที่ใช้ได้ท่านมา ปลุกเสกให้อย่างเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ